พรุ่งนี้ได้ร้องไห้แน่นอน
อัตราน้องเดล
ค่ะก็ เบลก็
ร้องไห้ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ก็ต้องขอบคุณครูทุกคนก่อนเลยค่ะที่แบบว่า คอยแบบ คอยเป็นห่วงเป็นห่วงทุกครั้งเลยที่แบบว่าไม่ว่าพวกเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยพวกเราอยู่ในบ้านหรือแบบ พวกเราจะร้องเพลงได้โจทย์มาอย่างเงี้ยเราจะร้องเพลงได้หรือเปล่าเราจะทำโจทย์ได้ไหมคือครูใหญ่จะเป็นห่วงอันดับแรกเลยอย่างวีคที่ เป็น my weakness หรือเปล่าคะที่แบบได้เพลงสากลเงี้ยครูใหญ่ก็จะเป็นห่วงมานั่งแปลนั่งอะไรให้เนาะ คือแบบเออเบลเห็นแล้วแบบเออก็รู้สึกขอบคุณนะคะและอย่างครู voice ครูแดนครู acting ทุกคนก็จะคอยเป็นห่วงเนี้ยเบลรู้สึกว่า ได้ได้รับความห่วงใยจากครูทุกคนนะคะครูแบบให้ความใส่ใจพวกเรามากๆค่ะก็ขอบคุณสำหรับความห่วงใยแล้วก็ความรู้ที่แบบ ให้ให้พวกเบลมา ค่ะแล้วก็อยากรู้สึกว่าได้ได้ความห่วงใยความอบอุ่นจากพี่ๆทีมงานทุกคนเลยค่ะแบบเวลาที่เราแบบขาดตกบกพร่องหรือป่วยอะไรเงี้ยพี่ๆเขาแบบ ดูแลอย่างดีมากเหมือนแบบเป็นครอบครัวเลยดูแลอย่างดีแบบไม่ห่างไปไหนเลย แล้วก็ได้รับมิตรภาพจากเพื่อนๆทุกคน อืมทุกคนอยู่กันเหมือนแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กันจนแบบ <laughs> กินนอนด้วยกันตลอดเลยก็แบบอบอุ่น
กินข้าวด้วยกันได้นอนข้าวด้วยกัน
ด้วยกันด้วยกัน
ก็ก็รู้สึกแบบอืมรู้สึกถึงมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบลอยู่ในบ้านนี้ก็แบบ เหมือน ได้รับการแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลา เราได้ได้อะไรที่เราทำไม่ได้ เหมือน อย่างเวลาเราเต้นไม่ได้เงี้ย เราก็ได้แชร์กับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะมีอะไรมาแชร์ให้เราเรามีอะไรเราก็แชร์ให้เพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ฝึกความอดทนด้วยค่ะอย่างตอนแรกนี่แบบรู้สึกเข้ามาในบ้านทรมานทรมานเหมือนกันค่ะที่จะต้องแบบนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าอาบน้ำหนาวอะไรอย่างเงี้ย
น้ำหนาว
หนาวมาก ไม่
มีความรู้สึก
นะซ้อมพี่เบลไงซ้อมพี่เบล
ไม่เอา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 
เออ
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ซ้อมยังไง
มันติดเลท ใช่ค่ะ อย่างอย่างอยู่บ้านเนี้ยก็จะเป็นคนแบบว่าค่อนข้างจะขี้ขี้เกียจแล้วก็เอื่อยเฉยทำอะไรแบบไม่ตรงต่อเวลาจะช้าอยู่ที่เนี้ยก็ ก็ได้ได้ทำอะไรที่แบบอยู่ในเวลาเป็นคน ทำอะไรเร็วขึ้นแล้วก็มีระเบียบมากขึ้นรับผิดชอบอะไรมากขึ้นค่ะได้ได้ตรงนั้น แล้วก็ ได้อะไรอ่ะ คือเวลาได้โจทย์มาเงี้ยเราก็เหมือนได้ฝึกปรับทัศนคติแล้วก็กระบวนการคิดของเราอะค่ะว่า เราจะต้องทำยังไงให้โจทย์มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ เหมือน ต้องปรับให้การคิดด้านลบของเราอะออกไปให้หมดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เหมือนแบบว่า อย่างได้ได้โจทย์เพลงที่แบบเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้เลยเงี้ยเราก็ต้องแบบ ในใจเราคิดแล้วแหละว่าเราทำไม่ได้อะรู้สึกแย่ไม่อยากร้องเงี้ยแต่เราต้องแบบ เออว่ะเดี๋ยวมันก็ทำได้เองนั่นแหละมันต้องแบบฝึกคิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเบลจะได้ได้รู้สึกว่าได้ตรงนั้นมาเพิ่มเพิ่มขึ้น แล้วก็ ความรู้นี่ได้อยู่แล้ว <laughs> ก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็รู้สึกว่าได้ได้จากวันเสาร์อะค่ะได้พลัง จากเวทีจากแฟนคลับอะไรเงี้ยจากจากคุณครูเลยที่ส่งให้แบบรู้สึกว่า วันเสาร์เป็นอะไรที่ได้มากๆเลยได้กำลังใจเห็นแล้วแบบ มันแบบมันมีพลัง อะไรสักอย่างขึ้นมาค่ะ
อืม อืมครับ